สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ TOOK YOUR Time Channel วันนี้ TOOK YOUR Time นะคะ จะมาพูดถึงนักแสดงฮอลลีวูดกันบ้างนะคะสำหรับนักแสดงในตำนานคนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนอย่าง Keanu Reeves หรือที่คนไทยอาจจะรู้จักกันดีในบทบาทจอห์นวิกนั่นเองค่ะ กับ 15 เรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับ Keanu Reeves มาก่อน จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรกันบ้างไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TOOK YOUR Time และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า So I won't waste your time, let's get into it. เรื่องที่ 1 บ้านเกิด อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่านักแสดงฮอลลีวูดส่วนใหญ่เนี่ยจะมีหลากหลายเชื้อชาติเต็มไปหมด คีอานูก็เหมือนกันนะคะ เขาเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 2 กันยายนปี 1964 ถ้านับถึงปัจจุบันเขาก็อายุ 56 ปีแล้วค่ะ เขาเกิดที่เมืองเบรุตประเทศเลบานอน จากนั้นครอบครัวและเขาเนี่ยก็ย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆนะคะทำให้ตอนเด็กเนี่ยคีอานูเคยอยู่ทั้งเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย และตอน 6 ขวบเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา และตอน 7 ขวบก็ย้ายไปอยู่ที่โตรอนโตประเทศแคนาดานั่นเองค่ะทำให้คีอานูนะคะสามารถถือได้ 3 สัญชาติ ก็คือสัญชาติอเมริกาตามพ่อ แล้วก็สัญชาติอังกฤษตามแม่ แล้วก็สัญชาติแคนาดาตามที่อยู่อาศัยล่าสุดนั่นเองค่ะ แต่ปัจจุบันเขาได้ย้ายมาอยู่อเมริกาเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์นั่นเองค่ะ 2. ลูกเสี้ยว นอกจากเขาจะเคยอาศัยอยู่หลายประเทศและสามารถเลือกหลายสัญชาติได้แล้ว เขายังเป็นลูกเสี้ยวที่มีหลายเชื้อชาติอีกด้วยค่ะ เพราะว่าเขานะคะมีแม่เป็นคนอังกฤษแท้ๆ และมีพ่อเป็นคนอเมริกันที่เป็นลูกเสี้ยวจีน ฮาวาย ไอริช และโปรตุเกสนั่นเองค่ะ จนเป็นที่กล่าวขานว่าเขาคือพลเมืองของโลก เพราะเขามีจุดเด่นของหลายเชื้อชาติรวมอยู่ในตัวเขานั่นเองค่ะ 3. นักแสดงที่ค่าตัวแพงที่สุด ย้อนกลับไปเมื่อปี 2003 นะคะ หลังจากที่ภาพยนตร์ในตำนานอย่าง The Matrix 2 ภาคแรกออกมาฉายนะคะ ทำให้หนังขึ้นบ็อกซ์ออฟฟิศอย่างรวดเร็ว จากตอนแรกได้จ่ายค่าตัวให้คีอานู 30 ล้านเหรียญ พร้อมบวกอีก 15% ของกำไรหนังทั้งหมดหลังออกฉาย แต่กำไรภาพยนตร์ทั้งสองภาคนะคะ รวมกันแล้วคือ 1,169 ล้านเหรียญ เมื่อหักภาษีแล้วคีอานูจะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนกำไรของหนังอย่างเดียวมากถึง 156 ล้านเหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยคร่าวๆประมาณ 5,460 ล้านบาทไทย ต่อหนังเพียง 2 ภาคเท่านั้น ทำให้ตำแหน่งนักแสดงที่ได้รับค่าตัวที่แพงที่สุดในโลกตกเป็นของคีอานูในเวลานั้นค่ะ 4. ไม่เอาเงินกำไรจากหนัง ใครจะเชื่อคะว่าจากเงิน 156 ล้านเหรียญที่กล่าวไปข้างต้นนั้น เขาได้เอามาแบ่งปันให้กับนักแสดงและทีมงานคนอื่นๆที่มีส่วนร่วมในหนัง รวมถึงบริจาคเงินไปทั้งหมดเลย โดยเขากล่าวว่าเรื่องเงินเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมนึกถึง คือผมอยู่ได้เท่าที่ผมมีอยู่แล้วนอกจากนี้เขายังใช้เงินส่วนตัวซื้อมอเตอร์ไซค์สุดแพงอย่าง Harley Davidson 12 คัน ให้กับนักแสดงสตันท์ทั้ง 12 คนของเขาเป็นของขวัญอีกด้วย 5. รับบทแทนคีอานู หลายคนคงยอมรับตรงกันนะคะว่าบทบาทนีโอในเรื่อง The Matrix นั้นยังไงก็ต้องเป็นคีอานูคนเดียวเท่านั้น แต่เรามาดูกันนะคะว่ามีใครอีกที่ถูกผู้กำกับเสนอบทให้เป็นนีโอกันบ้าง คนแรกก็คือวิลสมิธค่ะ โดยวิลนะคะยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่เก่งมากพอที่จะเข้าถึงบทบาทนั้นจริงๆ เขาจึงปฏิเสธไป นอกจากนี้ยังมีจอห์นนี่เดป แบรดพิตต์ วาลคิลเมอร์ และนิโคลัสเคจ แต่ถูกปฏิเสธไปจึงทำให้บทนีโอนะคะตกมาเป็นของ Keanu Reeves อย่างที่เราได้รับชมกันนั่นแหละค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะว่าเขาทำไว้ดีมากๆเลย เรียกได้ว่าเรื่องนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ค่ะ 6. ถูกไล่ออก ถึงเขาจะประสบความสำเร็จอย่างมากในระดับโลกนะคะ แต่เขาก็มีเรื่องหนึ่งที่ฝังใจอย่างมากก็คือเขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนมัธยมตอนอายุ 16 คือเมื่อปี 2011 นะคะเขาเคยเปิดเผยกับ The Daily Mail นะคะว่าเขาต้องเปลี่ยนโรงเรียนมัธยมมากถึง 4 แห่งภายในเวลา 5 ปี โดยให้เหตุผลว่าเขาชอบอาละวาดที่โรงเรียน แถมโง่วิชาวิทย์และคณิตมากๆ แถมยังมีปัญหาด้านการอ่านหนังสืออีกด้วย หลังจากเขาออกจากโรงเรียนครั้งนั้นนะคะ เขาก็ไม่เคยกลับเข้าไปเรียนต่ออีกเลย 7. เพื่อนที่สนิทที่สุดในวงการ เคียนูนะคะ สนิทกับ River Phoenix ที่เป็นพี่ชายแท้ๆของผู้รับบทโจ๊กเกอร์คนปัจจุบันอย่างวาคินฟินิกซ์นั่นเองค่ะ พอทั้งคู่สนิทกันมากตั้งแต่ช่วงเล่นหนังคู่กันในเรื่อง My Own Private Idaho ในปี 1991 แถมทั้งคู่ยังเกิดปีเดียวกันอายุเท่ากันอีกด้วย ทั้งคู่มักจะไปไหนด้วยกันเสมอ เพราะว่ามีความชอบหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน แต่โชคร้ายนะคะที่ไม่กี่ปีต่อมา River เพื่อนที่สนิทที่สุดของเขาต้องจบชีวิตเร็วเกินไปด้วยวัยเพียง 23 ปีเท่านั้น จากการใช้สารเสพติดเกินขนาดในปี 1993 ซึ่งมันทำให้คีอานูน่ะช็อกและยากที่จะทำใจ 8. โศกนาฏกรรม ใครจะรู้คะว่าในปี 1999 ที่ The Matrix ออกมาภาคแรกประสบความสำเร็จล้นฟ้าขนาดนั้น คีอานูนักแสดงหลักของเรื่องกำลังเผชิญกับเรื่องราวมรสุมชีวิตร้ายแรงอยู่ เพราะในปีนั้นที่หนังออกฉาย แฟนของเขาเจนนิเฟอร์ไซม์กำลังคลอดลูกสาวที่เขาตั้งชื่อไว้ว่าเอวาอาร์เชอร์ไซม์รีฟส์แต่โชคร้ายที่เด็กไม่สามารถรอดชีวิตได้ทำให้ทั้งคู่ซึมเศร้าและเครียดเป็นอย่างมาก จนแยกห่างกันในที่สุด หลังจากนั้น 2 ปีต่อมาในปี 2001 เจนนิเฟอร์ไซม์เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตคาที่ ซึ่งคีอานูนะคะก็เข้าไปรับศพของเธอ และเขาก็ไม่เคยสร้างครอบครัวหรือว่ามีลูกกับใครอีกเลย 9. เปลี่ยนชื่อในวงการ ย้อนกลับไปตอนที่ออดิชั่นครั้งแรกนะคะ เขาเคยคิดจะเปลี่ยนชื่อให้เรียกง่ายขึ้น เพราะว่าชื่อคีอานูนั้นมันแปลกและคนก็ชอบเรียกผิดด้วย เขาจึงกังวลว่าชื่อเขาเนี่ยมันอาจจะจำยากเกินไป ตอนออดิชั่นครั้งแรกนะคะ เขาจึงใช้ชื่อสมัครว่า KC Reeves ที่ย่อมาจากชื่อเต็มจริงๆของเขาว่า Keanu Charles Reeves แล้วก็ยังอยากเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นๆ อย่างชัคสปีไดนาหรือ Page Templeton the Third แต่ก็โชคดีนะคะที่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยน 10. เป็นนักกีฬา ย้อนกลับไปตอนที่อยู่โรงเรียนมัธยมนะคะ เขาเคยเป็นนักกีฬาฮอกกี้และผู้รักษาประตูฮอกกี้ด้วย เขาเล่นเก่งมากจนถึงขั้นคิดว่าอยากจะเล่นเป็นตัวแทนทีมชาติแคนาดามาแข่งในโอลิมปิกเกม เพื่อนๆในทีมนะคะก็ต่างบอกว่าเขาเนี่ยมีพรสวรรค์ด้านฮอกกี้มากที่สุดในทีม จนกระทั่งเขาไป cast เป็นนักแสดงและติด เขาจึงหันหน้าเข้าวงการฮอลลีวูดแทนค่ะ 11. ลดน้ำหนักโกนหัวและโกนคิ้ว ทั้งๆที่สามารถตัดต่อ CGI และทำเมคอัพได้นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็เลือกที่จะทุ่มเทตนเองเต็มร้อยให้กับบทบาท ถึงขนาดลดน้ำหนักลง 15 ปอนด์และโกนหัวโกนคิ้วตัวเอง เพื่อถ่ายเพียงฉากนี้ฉากเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นฉากที่นีโอตื่นขึ้นมาใน The Matrix เหมือนกับการเกิดใหม่นั่นเองค่ะ 12 เป็นอัมพาตบางส่วน ช่วงแสดงหนัง The Matrix นะคะ หลายคนอาจจะสังเกตว่าคีอานูเนี่ยมีฉากเตะน้อยมาก เป็นเพราะว่าช่วงนั้นนะคะ เขาเพิ่งจะฟื้นตัวจากการผ่าตัดเชื่อม two level fusion ของกระดูกสันหลังส่วนคออยู่ ซึ่งมันจะทำให้ขาของคีอานูเป็นอัมพาตบางส่วน เขาจึงจำเป็นที่ต้องได้รับการผ่าตัดกระดูกสันหลังส่วนคออย่างเร่งด่วนทำให้ช่วงฝึกซ้อมฉากแอคชั่นของเขาต้องใส่ที่ดามคอตลอดระยะเวลา 4 เดือนนั่นเองค่ะ 13 บทจอห์นวิกผู้กำกับบอกว่าความจริงแล้วบทบาทจอห์นวิกควรจะต้องเป็นตัวละครชายอายุประมาณ 60 ปีหรือแก่กว่านั้นอย่างพอลนิวแมนที่เขาอยากให้มาแสดง แต่เมื่อคีอานูมา cast บทจอห์นเขากลับสวมบทบาทนี้ได้อย่างกับสวมถุงมือ เพราะว่ามันช่างเข้ากันกับเขามากอย่างกับเป็นตัวเขาจริงๆ ไม่เหมือนแสดงอยู่ ซึ่งก็นึกไม่ออกจริงๆนะคะว่าถ้าไม่ใช่คีอานูแล้วใครจะมาเป็นจอห์นวิกได้อีกนอกจากนี้ปัจจุบันจอห์นวิกยังมีแผนสร้างภาคต่อไกลไปถึง 5 chapter และตอนนี้เขายังมีหนังใหม่ที่รอออกฉายอีกอย่างเรื่อง Bill and Ted Face the Music ปี 2020 ที่เป็นภาคต่อของ Bill and Ted's Excellent Adventure จากปี 1989 และอย่างเรื่อง The Matrix ภาค 4 ที่รอออกฉายปี 2022 ที่เป็นภาคต่อจากปี 2003 นั่นเองค่ะ 14 ปฏิเสธหนังสปีดภาค 2หนึ่งในหนังคลาสสิกยุค 90 นะคะ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องเป็นเรื่องสปีดภาค 1 นั่นเองค่ะ จากฉากรถบัสในตำนานในปี 1994 ที่มีการทำภาค 2 นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนนักแสดง แล้วก็ถูกจัดให้ว่าเป็นหนังภาคต่อที่ห่วยที่สุดตลอดกาล ซึ่งว่ากันว่าการที่คีนูปฏิเสธภาคต่อนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าบทมันห่วยทำให้ฟ็อกนะคะถึงขนาดขึ้นแบ็คลิสต์ชื่อเขาและแบนไม่ทำงานร่วมกับเขามากถึง 10 ปีเลยแล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับเรื่องที่ 15 ชอบช่วยเหลือคนอื่น เคยมีคนออกมาเล่าว่าเขาเคยช่วยขับรถไกลกว่า 50 ไมล์เพื่อช่วยพาผู้หญิงที่เดินข้างถนนคนหนึ่งที่ไม่รู้จักไปส่งถึงหน้าบ้าน และอย่างตอนที่ปาปารัสซี่นะคะบังเอิญไปเจอเขาเลี้ยงอาหารคนไร้บ้าน และนั่งกินเป็นเพื่อนอยู่แถวข้างถนน หรืออย่างตอนที่เขาลุกให้คนอื่นได้มีที่นั่งในรถไฟใต้ดิน และอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าประทับใจไม่แพ้กันนะคะ ก็คือเขาเนี่ยได้ยินว่าพนักงานประกอบฉากเซตในหนังเรื่อง The Matrix คนหนึ่งเนี่ยกำลังมีปัญหาฐานะการเงินของครอบครัว ซึ่งเขายากลำบากมากๆ เมื่อคีอานูรู้เข้านะคะ เขาก็เลยให้เงินช่วยเหลือพนักงานประกอบฉากคนนั้น เป็นของขวัญวันคริสต์มาส โดยให้เงินไปฟรีๆถึง 20,000 เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยคร่าวๆประมาณ 700,000 บาทไทยเลยค่ะ ซึ่งคนที่ได้รับการช่วยเหลือคนนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าคีอานูเนี่ยคือผู้ใจบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเลยค่ะและก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับ 15 เรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับ Keanu Reeves มาก่อน มีเรื่องราวที่เพื่อนๆชอบและสนใจกันบ้างหรือเปล่าคะ และถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดหรือออกเสียงผิดเพี้ยนประการใดไป ทาง TOOK YOUR Time ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากให้พวกเราทำเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถทิ้งคอมเมนต์บอกไว้ได้เลย จะตามอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ TOOK YOUR Time ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เพื่อนๆสนใจ และถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำติชมหรืออยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถทิ้งคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ TOOK YOUR Time ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ